อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะโค้ชโจสวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับนี่เห็นไหม
เมื่อกี้โค้ชโจบอก
อืม
วางใจ
อ่า
เราต้องวางใจใช่ไหมคะเราต้องวางใจ
อ่า อ่า
ช่วงนี้มีคำถามเข้ามาเยอะมากคือต้องการโค้ชเชื่อมกระแสจิตแบบส่วนตัวทักเข้ามาเยอะ
อ่าฮะ ครับครับ
แต่สิ่งที่พาวกำลังจะพูดถึงคือ หลายท่านเนี่ย
อืม
ไม่ได้ผ่านการฝึกในคอร์ส30 วันมา
อืม อืมฮึ
บางท่านอยู่ในคอร์สซื้อทุกคอร์สเลย
อืม อืมเจอไปคอนเลย
แต่ว่าฝึกบ้างไม่ฝึกบ้าง พาวเน้นย้ำมากเลยว่า ต้องผ่านการฝึกพื้นฐานในคอร์ส30วันมาก่อนอย่างน้อย21วันขึ้นไปที่พราวอยากให้โค้ชโจ้
อืม
อธิบายว่า30วันเนี่ยมันสำคัญยังไงกับการที่จะมีพื้นฐานในการฝึกจิต
อืมฮึ
ก่อนที่จะมาเชื่อมกระแสจิตส่วนตัวมันสำคัญยังไงหรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตด้วยแหละ
จริงมันเรื่องเดียวกันหมดอะจริงคือก็ต้องถามว่า
ใช่
ทำไมทำไมโค้ชพาต้องกินข้าวทุกวัน
อืม
ถ้าไม่กินมันรู้สึกทุกข์ไหม
หิวทุกข์ค่ะ
ถ้าไม่กินข้าว เอาแค่แบบเอาแค่กินวันละมื้ออะแต่เป็นมื้อที่ไม่อิ่มอะ
หิวทุกข์ อืม
เป็นมื้อที่ได้กินทีละครึ่งจานอะแต่ได้กินแค่นั้นมีความสามารถที่จะได้กินแค่นั้น
อืม ค่ะ
แล้วโค้ชพาวรู้สึกหิวแล้วก็ทรมาน
ค่ะ
โค้ชพาวจะทำยังไง
เราก็ต้องพยายามหา เพื่อที่จะกินเพิ่มเข้าไปให้มันอิ่ม
จริงไหม
ค่ะ
อันนี้เพื่อให้ตัวเองอยู่ได้นี่เรียกว่าการรักตัวเองจริงไหม
ค่ะอืม
แต่ถ้าเขาบอกว่า ถ้ามีวิธีการฝึกอย่างหนึ่งที่โค้ชพาวฝึก แล้วเนี่ย
อือหือ
นะครับ แล้วโค้ชพาวจะมีอาหารกินทุกวันเลย
ค่ะ
เริ่มแรกนี่ฝึก30วันแรกเนี่ยอย่างน้อยที่สุดอิ่มท้องแน่นอน
อืม ค่ะ
แต่อาหารอาจจะเป็นข้าวกล่องแต่ก็ดีกว่ากินวันละมื้อแล้วก็ครึ่งครึ่งจานจริงไหม
อืม ค่ะค่ะ
แต่อาหารจะเป็นเหมือนอาหารแบบเขาละแกงนะแต่อย่างน้อยถ้าฝึกเนี่ยได้มีกินทุกวันเลย
ค่ะ
อย่างน้อยก็วันละสองมื้อ จะฝึกไหม
ฝึกสิคะ
โค้ชพาวจะฝึกไหมจะตั้งใจฝึกไหม
<laughs> ตั้งใจ
จะตั้งใจฝึกใช่ไหมเฮ้ยถ้าเขาบอกว่า ถ้าฝึกไป60วันเนี่ยจะรู้วิธีการที่จะมีข้าวกินที่ดี
<laughs> อืม
อันนี้ครบสามมื้อเลย
อืม ค่ะ
ตั้งใจฝึกไหม
โอ้โหตั้งใจมากเลยค่ะ
ตั้งใจมากเลย คราวนี้ถ้าฝึกอีกครบ90วันคราวนี้กินอาหารเหลาเลย
<laughs> โอ้โห ไม่ขาดแน่นอน
ชั่วโมงการฝึกเนี่ยมันจะ ทำทำเลิกเลิกไหม
ไม่
มันจะทำทำหยุดหยุดไหม
จะไม่ <laughs> ไม่
แต่ทุกคนที่มาเข้าสู่กระบวนการฝึกจิตเนี่ย เขายอมรับว่าเขาทุกข์ทรมาน กับการไม่มีเงินเขายอมรับว่าเขาอยากได้สิ่งนั้นเหมือนที่โค้ชพาวยกตัวอย่างเหมือนโค้ชพาว
อืม ค่ะ
ฝึกเพราะอยากอิ่มท้องครบ3มื้อ แล้วเขารู้ว่านอกจากอิ่มท้องแล้วนะฝึกครั้งที่2ครั้งที่3จนถึง90วันจนถึงเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ อืม
มันจะได้กินดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น แต่ถ้าหยุดฝึกเมื่อไหร่มันก็ถอยกลับมา
ค่ะ
เป็นที่เดิมนอกจากมันจะเสถียรแล้ว
อืม
ก็ถามโค้ชพาวว่าโค้ชพาว จะต้องให้เหตุผลตัวเองในการที่ต้องฝึกไหมนะว่าฝึกแล้วมันได้กินดีอยู่ดีทุกวันนะ
โอ้ไม่ต้องค่ะ
แต่มนุษย์ ก็มีสิ่งที่เราเรียกว่าความคุ้นเคยกับความคิดเดิม
อืม
รู้ว่าชีวิตที่เป็นอยู่ในทุกข์มาก
ค่ะ
และตอนที่ตัดสินใจเรียนก็เชื่อว่าการได้ฝึกการได้ทำสิ่งนี้ จะทำให้ชีวิตดีขึ้น แต่เขาก็ทำไม่ต่อเนื่อง
อืม
สุดท้าย มันเป็นเรื่องที่เขายอมรับว่า ชีวิตเขาควรจะอดมื้อกินมื้อแบบนั้นแหละ นี่คือเรื่องจิตที่ลึกมาก
อืมอืม
นั้น คนที่ไม่ยอมรับก็คือคนที่กล้าจะเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นการที่บอกว่า จะมาจูนอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือถ้านิสัยเดิมเคยทำอะไรต่อให้จูนกับ พระเจ้ามาปรากฏกายต่อหน้าแล้วก็ให้พร มันก็เหลวไหลเหมือนเดิมเหลวไหลเหมือนเดิม
ค่ะอืม อืม
เพราะชีวิตมันขึ้นอยู่กับอะไรรู้ไหม ความรักความมีวินัย
อืม
การทำต่อเนื่องเนี่ยเป็นแกนหลักแต่ที่เราพูดเนี่ยถ้าคุณไม่มีความรักคุณไม่มีคำว่ามีวินัยที่ทำต่อเนื่องในความวินัยเนี่ยมันไม่ได้การบังคับนะ
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้ว่าคุณทำแล้วคุณจะมีกินเนี่ย ให้คุณเชื่อว่าคุณควรจะมีกินเนี่ย
อืม
มันก็ทำตลอดอะ
ค่ะ
จริงป่ะเพราะฉะนั้น ก็ต้องไปถามตัวเองก่อนว่า ทำไมเราถึงฝึกมั่งไม่ฝึกมั่งตกลงไอ้สิ่งที่เราอยากสำเร็จเนี่ย
อืม
มันจริงหรือเปล่าวะ
ค่ะ
มันไม่มีทางเลยถ้าคุณ อย่างนักกีฬาเนี่ย เขาซ้อมทุกวันไหม
ทุกวัน
ทุกวันนี้โรนัลโดยังซ้อมหนัก
ค่ะอืม
นักฟุตบอลระดับโลกไม่ใช่เป็นระดับโลกแล้วก็หยุดซ้อมนะ เขายังซ้อมขนาดผมเห็นคลิปแบบเซนาดีนซีดานอะเลิกเล่นฟุตบอลไปแล้วจนอายุ49เขายังหาเวลาไปเล่นฟุตบอลแบบกับเพื่อนๆผ่อนคลายสนุกเพลิดเพลินกับทักษะที่เขาได้ใช้
อืม
แต่เขาเลยจุดสูงสุดในการกอบโกยเงินทองแล้ว
ค่ะ อืม
เขาแค่อยู่กับสิ่งที่เขารักเขาได้เล่นฟุตบอลแบบรักจริงๆอะจริงไหมถามว่า ดังนั้น ถ้าเราจะทำอะไรอ่ะแล้วเจอคำถามว่า คุณฝึกมากน้อยแค่ไหนแล้วเรามีคำตอบว่า ฝึกมั่งไม่ฝึกมั่ง มันไม่มี มันอะไรมันไม่ได้จริงใจกับตัวเอง
อืม
แสดงว่าสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ คุณไม่ได้ต้องการจริงๆ ถ้าคุณต้องการจริงๆไม่ใช่แค่คำพูดว่าอยาก แต่ต้องแสดงออก ด้วยการลงมือกระทำ
อืม
นะเหมือนผมอยาก ไปจูนจิตที่ต่างประเทศ
ค่ะ
บางเวลาผมก็ไม่ได้ไปเก็บเงินไม่ทัน ผมอยากไหมผมอยาก แต่ผมก็ไม่เคยนั่งนิ่งอยู่เฉยๆแล้วรอให้เงินมันไหลมา อะไรที่ทำได้
ค่ะ
แม้กระทั่งว่าตอนที่ทำงานอยู่เนี่ย รายได้มันก็จำกัดจำเขี่ยกับงานที่ทำกับเวลาที่ทำ แต่ผมก็รู้ว่า กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยแม้มันจะมีรายให้รายได้กับเราน้อย
อืม
แต่เราต้องใส่ใจเต็มร้อย เนี่ยก็เรียกว่าเล่นกับพลังงานแล้วสุดท้ายนะ
ค่ะ
ก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีมีอะไรอุปถัมภ์เราจริงป่ะ
ค่ะ
เพราะเขาไม่ได้เห็นเราทำงานหนักนะ
อืม
เขาเห็นความตั้งใจของเรา อันนี้มันหลากหลายแต่ถ้าคุณเชื่อว่าเงินมาจากการทำงานหนักเท่านั้นคุณจะโอดครวญกับชีวิตเอาเป็นว่า
อืม
การจูนมันเป็นเทคนิคซึ่งพื้นฐานต้องแน่น ต้องซ้อม
ถูกต้องค่ะ
เอาง่ายๆว่าโรงเรียนแห่งนี้ที่เรามาสอนเนี่ย เราไม่ได้สอนแบบอนุบาลกอไก่ ถ้าพูดถึงว่า ถ้าสอนตอนนี้อย่างคว้าเงินล้านเนี่ยมันเข้าการสอนในระดับของป.เอกแล้ว
ค่ะ
นักศึกษาที่เรียนป.เอกได้เนี่ยความรับผิดชอบต้องมีเพราะไม่มีชั่วโมงบังคับ บางคนเนี่ยเคยเจอเคยในคลิปในอะไรเนี่ย เขาเรียนแบบ ตามใจฉันไปเรื่อยๆเรียนป.เอก
อืม
ไม่จบสักที แล้วเขาจะมีข้อแม้ อาจารย์ที่ปรึกษาก็ปล่อยไปแต่เขาจะมีพีเรียดว่าถ้าไม่จบเกินกว่านี้ก็คือคุณไม่จบแล้วนะ
ค่ะ
แต่จะไม่มีชั่วโมงเข้าเรียนเพราะฉะนั้น เรียนแบบป.เอกมันวัดกันด้วยผลงาน
อืม
นะวัดกันด้วยผลงานวัดกันด้วย สิ่งที่คุณไปทำอย่างเช่นว่า ถ้าเราจะมาจูนจิตกับโค้ชพราวเนี่ย เคยทำอะไรสำเร็จมาบ้าง
ค่ะ
เคยทำอะไรล้มเหลวมาบ้างแล้วอยากก้าวข้ามความล้มเหลว แบบนั้น
อืม
แล้ววิธีการที่คุณเคยทดลองเพื่อจะก้าวข้ามความล้มเหลวเนี่ย มีกี่สูตรมาแล้ว1 2 3 4แต่คุณก็ยังหาความลงตัวไม่ได้ว่าโอ้โหสูตรไหนไม่ดีที่สุดคุณไม่อยากเสียเวลาอีกแล้วอันเนี้ยคือการจูนจะมาใช้ได้ แต่สุดท้ายการจูนไม่สามารถที่จะไปปลุกให้คุณขึ้นรู้สึกมามีวินัยรับผิดชอบชีวิตได้ ถ้าเป้าหมายไม่ชัดเจน
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหม อันนี้พูดถึงเป้าหมายชัดเจนเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ย เมื่อตอนบ่ายก็ ดูคลิป โกตุตาเขาดูคลิปเจ้าของไอเบอรี่คุณปลา ผมก็ดูแล้วเรื่องราวคนที่ประสบความสำเร็จนะ เขาเล่าเรื่องจุดที่เขาล้มเหลวตลอด จุดที่เขาเจอปัญหาตลอด แต่ในความสำเร็จที่เขามาถ่ายทอดเนี่ย เขาก้าวข้ามในทุกทุกเรื่องเขาจึงเจริญขึ้นรวยขึ้น
อืม
ในเรื่องราวของความสำเร็จของคนสำเร็จ มีความผิดพลาดและล้มเหลวอยู่เสมอ แต่ทัศนคติที่เขามีอ่ะเขาไม่ได้รู้สึกแบบต้องมาฟูมฟาย
อืม
มันมีใจหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
คุณปลาไอเบอรี่เนี่ย เขาหาตัวเองเหมือนกัน เราฉันหาตัวเองไม่เจอเขาก็ไม่เจอเหมือนกันแต่มันวัดกันตรงที่ตั้งใจหาหรือเปล่า
อืมค่ะ
ไม่ใช่ฉันหาแต่สเปซสปะมันต้องตั้งใจจริงๆเอาใจขึ้นมาตั้ง สติตั้งมั่นในการหาตัวเองอย่างคุณปลาเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่า เขาเคยทำงานเขาเคยทำงาน บริษัทมั้ง ทำได้ปีหนึ่งเขารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่เขาบอกดิฉันก็ค้นหาตัวเองเหมือนกัน มันไม่ใช่เขาก็ลาออก แล้วก็ไปเป็นแอร์โฮสเตส พอเป็นแอร์โฮสเตสเสร็จปุ๊บเขาก็บินปุ๊บแล้วก็เป็นโรคความดันต่ำเขารู้สึกมันไม่โอเคกับการ
อืม
อยู่บนเครื่องบิน เขาก็บอกว่านั่นคือการค้นหาตัวเอง เอาตัวเองไปวางในจุดในอาชีพการงานต่างๆแล้วดูซิว่ามันมีความรักมันมีความไหลลื่น มันมีความรู้สึกอยากขยายความสำเร็จหรือเปล่าอันนี้คือการค้นหาตัวเอง
อืม ค่ะ
มันไม่ใช่ตัวเองแท้จริงแบบโอ้โหนั่งหลับตาแล้วเจอตัวเองที่แท้จริงเราเป็นมนุษย์เราต้องค้นหาผ่านวิธีการเนี้ยแล้วสุดท้ายเขาก็เลยไปเดิน
<laughs> ถูกต้อง <chuckles>
เขาก็เลยไปเดินตลาด เขาชอบทำกับข้าวนี่ขนาดทำกับข้าวชอบนะ
อืม
ความเป็นตัวตนของเขาอยู่ในการทำอาหารแต่เขาต้องไปเป็นแอร์ต้องอันนี้คือการหาตัวเอง
ค่ะ
มันถึงบอกว่ามันมีอยู่แล้วในตัวแต่เราไม่ได้ตั้งใจจะหาแต่ขณะคนตั้งใจหายังต้องไปทำ นู่นนี่นั่นเลย
หลายอย่างอืม
สุดท้ายเขาก็ไปเจออะไรนะไปเจอ ว่าเขาชอบทำอาหารแล้วก็ไปเจอกระท้อนลอยแก้วก็เลยลองเอาดัดแปลงมาทำเป็นไอติม
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของไอเบอรี่
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าตอนที่เขาทำเนี่ย ได้กำไรแบบ หลักหมื่นหลักพันหลักหมื่นคนมากินเยอะ
ค่ะ
แต่ใจเขาลงไปเต็มร้อย คือกำไรหลักพันหลักหมื่นมันไม่ทำให้รวย แต่สิ่งที่ทำให้รวยคือใจเต็มร้อยที่ใส่เข้าไปในขณะที่งานมันได้กำไรแค่หลักหมื่น
อืม
อะไรรู้ไหม คอลัมนิสต์ของ บางกอกโพสต์หรือโพสต์เดย์จำไม่ได้เนี่ยเขามากิน
ค่ะ
แล้วคุณปลาก็ไม่รู้ว่า มีคอลัมนิสต์ชื่อดังมากิน แล้วถ่ายรูปเหมือนสมัยเนี้ยก็เอาไปรีวิว
ค่ะ อืม
ลงหนังสือพิมพ์เช้ามาวันหนึ่งคนเต็มร้านเลย
โอ้โห
เราจะอธิบายยังไงว่าคนคนนี้มากินแล้วถูกใจคือคุณต้องเต็มร้อยในสิ่งที่คุณทำ ถ้าคุณทำสิ่งที่แบบโอ้เห็นกำไรมันน้อยคุณไม่ได้ใส่ใจเข้าไปคุณก็ทำแค่พออยู่รอดรสชาติมันก็แค่พอกินได้พอแหลกได้
อืม
คอลัมนิสต์ที่เขาแบบ เขามากินอ่ะมันก็พอแหลกไล่
ค่ะ
เขาก็ไม่เอาไปเขียนจริงไหม
อืมถูกต้อง
นี่คือเรื่องระบบจิต นี่คือการค้นหาตัวเองผมถึงบอกว่า คนส่วนใหญ่นะหมิ่นเงินน้อยคอยวาสนา
อืม
เห็นเงินน้อยเลยตั้งใจน้อย สูตรมันอยู่ที่
อืม
บางครั้งคุณอาจจะต้องทำงาน ที่มีเงินน้อย เพื่อขัดเกลาหัวใจคุณให้ยิ่งใหญ่กว่าเงินที่คุณได้ และตอนที่ใจคุณมันยิ่งใหญ่รองรับเงินได้ทุกอย่างมันสอดคล้องมันจูนกันหมดถึงความลงตัวเนี่ยอย่างคุณปลา พอหนังสือพิมพ์เขาลงตู้มาวันรุ่งขึ้นเนี่ยคนพรึบแหละ
ค่ะ
พอคนพรึบเสร็จปุ๊บเอ้ยนี่ตัวกูละ ก็แตกยอดเป็นร้านอาหาร แตกยอดเป็นนู่นนี่นั่น